สวัสดีครับเพื่อนๆมอดินแดง สิบแปด วันนี้ก็มา สำรวจที่พักหลักครับก็คือสเตฟานีนะครับก็ สองปีที่แล้วเมื่อเราได้มาติดต่อ จองไว้แล้วครับวันนี้ก็มา ทบทวนความจำนะครับก็นี่ครับสภาพเตียง ภายในนะครับ มี ทีวีนะครับ ห้องน้ำนะครับก็โอเค ครับอันนี้ก็ ภาพรวมก็โอเคนะครับที่พัก มาติดต่อประสานงานห้องพักครับ อยู่ระหว่างเจรจา เพื่อ ความสุขของเพื่อนๆมอดินแดง สิบแปด ครับ ก็มาเซอร์เวย์ก่อนเพราะว่า เคยมาติดต่อไว้เมื่อสองปีที่แล้ว อ่าการเวลาเปลี่ยนไป นะครับ แต่คนก็เปลี่ยนครับแก่ขึ้นกว่าเดิม แก่แต่กายใจไม่แก่นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆมอดินแดง สิบแปด นะครับที่ไปได้มาได้มาพบกัน นะครับ ดีกว่าอยากจะมาแล้วมาไม่ได้ ครับอันนี้ก็ พอดี คุยกับทาง พนักงานดูแลความสะอาดแต่ว่า เขาไม่มีอำนาจตัดสินใจนะครับก็ให้เบอร์เขาไว้ เดี๋ยวคุยกันดูแลดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับ เชิญชวนนะครับเพื่อนๆมอดินแดง สิบแปด อันนี้ก็ถ่ายให้เห็นสภาพ ริมโขงนะครับในเวลากลางวันนะครับก็ จะ ค่อนข้างจะ สงบนะครับ ข้างทางเราก็จะเป็น เลนปั่นจักรยานนะครับตรงข้ามกับเวียงจันทร์นะฮะ นี่ฮะก็ ใครที่ชอบ สงบสงบก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยด้านซ้ายมือก็จะเห็นรูป ปั้นพญานาคนะครับแล้วก็จะมี ตัวหนังสือคำว่าศรีเชียงใหม่ภาษาอังกฤษนะครับซึ่งตรงนี้ จะเป็นบริเวณที่เราจะมาตั้งเวที ในการจัดงานเลี้ยงรุ่นนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ก็มาเซอร์เวย์นะครับก็ รีวิวให้ เพื่อนๆเราได้เห็นสภาพเวลากลางวันนะครับ ซึ่งด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟ นะครับอ่าอันนี้คือ สภาพเวลากลางคืนของสเตฟานีนะครับก็จะมี แสงสีประมาณนี้เลยครับเนี่ยผมมา ถ่ายช่วงประมาณ หนึ่งทุ่มนะฮะเนี่ยก็แต่ผมไม่ได้เข้าไปข้างในพอดีผม แต่งตัวไม่เรียบร้อยก็เลยไม่เข้าไปนะ นี่ครับ ก็สวยดีนะครับเนี่ยสเต็บเฟรนนี้นะครับ อยู่อยู่ติดถนนศรีเชียงใหม่ท่าบ่อนะครับ หาง่ายนะครับ เพื่อนๆที่จองก่อนก็แจ้งได้นะครับ อันนี้สภาพเวลากลางคืนนะครับ ริมฝั่งโขง
What do you do when
อ่านะครับก็
op? Ayy, I'm
จะเห็นหอแสงสีเสียง
Voices in my head, they telling
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอ
got twenty G's for the
เหมือนกับหอดูดาวนะฮะที่นายกท่านสร้างขึ้นมาใหม่
Voices in my head, they telling me to stop.
แสงสีเสียงก็จะเป็น
Got twenty G's for the
เช็คอินได้นะครับ
What do you do when Captain turn your lover to a op?
ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะไม่ค่อยคึกคัก ปกติวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็จะเป็นช่วงถนนคนเดินนะฮะ แล้วก็ถ้าสักประมาณหกโมงเย็นนะครับ ก็จะมีการเต้นลีลาศของชมรมต่างๆที่ริมฝั่งโขงนะครับ ก็จะมีน้ำพุ มีพญานาค รูปปั้นนะครับ มีหลักกิโลเมตรนะครับ มีการขายสินค้า มีร้านอาหารนะครับ ที่เราเห็นอยู่นะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับ เป็นอำเภอเดียวนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามกับเมืองหลวงก็คืออำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ เมืองหลวงก็คือนครหลวงเวียงจันทร์นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับเพื่อนๆมาถ่ายรูปต่างๆได้นะครับ